นายจิรายุ ห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกรอบตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.เสนออนุมัติหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรซึ่งรวมแล้วมีราว 4.8 แสนคนโดยหลักเกณฑ์ดังกล่าวจะใช้ทดแทนหลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2559 เพื่อให้ได้รับสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายใบสำคัญถิ่น นี่อยู่ถาวรหรือสัญชาติไทยอย่างรวดเร็วโดยสาระสำคัญในประเด็นนี้คือการปรับหลักเกณฑ์และการลดขั้นตอนการทางราชการเช่นผู้ยื่นสามารถรับรองตนเองการลดขั้นตอนหรือยกเลิก การพิจารณาผ่านคณะกรรมการคณะอนุกรรมการต่างๆและการมอบอำนาจผู้ให้อนุญาตสัญชาติไทยและหนังสือรับรองใบถิ่นที่อยู่แยกกันระหว่างพื้นที่กทม.และนอกเขตกรุงเทพมหานครโดยกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาอยู่ไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรของผู้อพยพมาอยู่ไทยเป็นเวลานานนั้นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้สำรวจจัดทำทะเบียนประวัติแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2554 โดยนายจิรายุย้ำว่ากรอบหลักเกณฑ์ดังกล่าวนั้นภาครัฐได้รับฟังความคิดเห็นและศึกษาประเด็นปัญหาอย่างรอบคอบการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมีข้อดีคือจะช่วยเสริมสร้าง ความมั่นคงในประเทศช่วยเหลือให้พลเมืองไทยที่ตกสำรวจมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับสถานะก็จะช่วยส่งเสริมการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจสามารถเดินทางไปทำงานทำธุรกรรมทางการเงินได้รับโอกาสในชีวิตมากขึ้นเป็นการดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลปัญหากลุ่มคนไม่มีสัญชาติไทย กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้สำรวจจัดทำทะเบียนประวัติของกลุ่มคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย การสำรวจตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปี 2554 พบว่ามีกลุ่มคนไร้สัญชาติคงเหลืออยู่ทั้งสิ้นประมาณ 4.8 แสนรายประกอบด้วยชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานจำนวน 19 กลุ่ม อาทิบุคคลบนพื้นที่สูงและชุมชนบนพื้นที่สูงผู้ที่ตกหล่นจากการสำรวจประชากรซึ่งมีประมาณ 215,000 คนกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรของชนกลุ่มน้อย 29,000 คนและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรของบุคคลที่ไม่มีสถานะตามทะเบียนประมาณ 113,000 คน โดยดร.นฤมล อรุโณทัยสถาบันวิจัยสังคมจุฬา 2018 ได้กล่าวถึงปัญหาคนที่ไม่มีสัญชาติในบทความปัญหาคนไร้สัญชาติซับซ้อนแต่ไม่ไร้ความหวังว่าคนไร้สัญชาติจะไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานหลายอย่างปัจจุบันมีการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้สิทธิบางส่วนเช่นในด้านการศึกษามีมติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2548 รัฐมีนโยบายว่าเด็กสามารถเข้าเรียนโดยไม่ต้องมีเอกสารหลักฐานและมีการอุดหนุนค่าใช้จ่ายต่อหัวให้ในระดับประถมศึกษาเท่ากับเด็กสัญชาติไทยในด้านสาธารณสุขมีมติคณะรัฐมนตรีในปี 2553 และ 2558 ให้กระทรวงสาธารณสุข รับผิดชอบการรักษาพยาบาลสำหรับคนที่มีปัญหาสถานะแต่จำกัดเฉพาะผู้มีเลขประจำตัว 13 หลักแล้วเท่านั้นและยังมีข้อจำกัดหลายด้านทั้งด้านสิทธิการศึกษาที่ในทางปฏิบัติบางโรงเรียนก็ไม่มั่นใจไม่อยากรับเด็กกลุ่มนี้ด้านการเดินทางออกนอกพื้นที่อำเภอจังหวัดเพื่อการทำงานหรือเพื่อเรียนต่อถ้าไม่มีบัตรประชาชน ก็จะถูกจำกัดทำให้เสียโอกาสหลายด้านด้านการทำงานมีนายจ้างน้อยคนที่จะจ้างคนที่ไม่มีบัตรประชาชนหรือเป็นจ้างการทำงานที่ต่ำต้อยงานสกปรกหรืออันตรายทำให้โอกาสในชีวิตของพวกเขาน้อยลง รัฐบาลไทยมีความพยายามในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาบุคคลไร้สัญชาติมาโดยตลอดแต่เนื่องจาก มีความซับซ้อนในเชิงระเบียบกฎหมายหลายฉบับจึงใช้ระยะเวลายาวนานโดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 เรื่องหลักเกณฑ์การกำหนดสถานะและสิทธิของบุคคลที่อพยพเข้ามาและอาศัยอยู่มานานและมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2559 ได้ร่างกฎกระทรวงกำหนดฐานะและเงื่อนไขการอยู่ในราชอาณาจักรไทยของผู้เกิดในราชอาณาจักรไทยซึ่งไม่ได้สัญชาติไทยพุทธศักราชเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาลดขั้นตอนมอบสัญชาติให้กับบุคคลเหล่านี้ เมื่อเดือนกันยายน 2567 ที่ผ่านมาเกิดกรณีความไม่เข้าใจต่อกรณีอินฟลูเอนเซอร์ในช่องทางโซเชียลมีเดียแจ้งว่าเด็กชาวเมียนมาได้สัญชาติไทยอัตโนมัติซึ่งนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงเด็กไม่ว่าจะสัญชาติใดจะต้องได้รับการดูแลคุ้มครองตามอนุสัญญาสิทธิเด็กข้อที่ 22 ไม่ได้ให้สัญชาติเด็กต่างชาติและย้ำว่าคุ้มครองดูแลเด็กเท่านั้น ความคืบหน้า สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรเพื่อใช้ทดแทนหลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2559 ทั้งนี้เพื่อให้บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเป้าหมาย 19 กลุ่มที่รอการพิจารณากำหนดสถานะในปัจจุบันจำนวน 483,626 คนให้ได้รับสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายใบสำคัญถิ่นที่อยู่ถาวรหรือสัญชาติไทยอย่างรวดเร็ว โดยมีการปรับหลักเกณฑ์ในการพิจารณาสถานะของบุคคลในประเด็นต่างๆ ซึ่งสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีมติเห็นชอบแล้วโดยที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคสำคัญ 4 ประการ ดังนี้ 1. ปัญหาเรื่องขั้นตอนการดำเนินงานในการสอบสวนผู้ยื่นคำขอและพยานบุคคล 2. การตรวจสอบพยานและหลักฐานเอกสารต่างๆใช้ระยะเวลานาน 3. การพิจารณาในรูปแบบของคณะกรรมการและอนุกรรมการใช้ระยะเวลานาน 4. บุคลากรที่ทำหน้าที่ดังกล่าวมีความขาดแคลน สมช.จึงได้เสนอปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาในอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรตามตารางการเปรียบเทียบหลักเกณฑ์มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 และหลักเกณฑ์ที่เสนอขอปรับปรุงตามรายละเอียดในตาราง กลุ่มบุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกิดในราชอาณาจักร หลักเกณฑ์เดิม มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 หลักเกณฑ์ที่เสนอขอปรับปรุง กลุ่มเป้าหมาย 1. บุคคลที่ได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติในอดีตจนถึงปีพุทธศักราช 2542 2. บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรภายในปีพุทธศักราช 2542 กลุ่มที่อพยพเข้ามาและอาศัยอยู่มานานชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ 19 กลุ่ม คงกลุ่มเป้าหมายเดิม คุณสมบัติ 1. หลักเกณฑ์ทั่วไป 1. มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติและมีเลขประจำตัว 13 หลัก 2. มีภูมิลำเนาและอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยติดต่อกันต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 15 ปีนับถึงวันที่ยื่นคำขอมีสถานะเป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย ตรวจสอบพฤติการด้านความมั่นคงโดยหน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นต้นซึ่งหลักเกณฑ์นี้กำหนดไว้ในคู่มือปฏิบัติงานของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย 3. มีความจงรักภักดีต่อประเทศไทยและเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. มีความประพฤติดีและไม่มีพฤติการที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของไทยตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำหนดไม่เคยรับโทษคดีอาญายกเว้นความผิดโดยประมาทหรือลหุโทษ 5. หากได้รับโทษคดีอาญาต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันที่ยื่นคำร้องเว้นแต่โทษในคดียาเสพติดฐานเป็นผู้ค้าหรือผู้ผลิตให้ขยายระยะเวลาจาก 5 ปีเป็นไม่น้อยกว่า 10 ปี 6. ประกอบอาชีพสุจริตโดยมีใบอนุญาตทำงานหรือหนังสือรับรองจากในอำเภอท้องที่ยกเว้นเด็กที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์พระภิกษุสามเณรและนักบวชในศาสนาอื่นซึ่งต้องปฏิบัติกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีและคนพิการแล้วแต่กรณี 2. หลักเกณฑ์เฉพาะกลุ่มเช่นกลุ่มบุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลานานกลุ่มเด็กที่ไม่ได้เกิดในราชอาณาจักรกลุ่มคนไร้รากเหง้าและกลุ่มบุคคลที่ทำให้คุณประโยชน์แก่ประเทศไทย การอนุญาตผ่านคณะอนุกรรมการพิจารณาให้สัญชาติไทยและให้สถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายแก่ชนกลุ่มน้อยระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการพิจารณาให้สัญชาติไทยและให้สถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายแก่ชนกลุ่มน้อย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาอนุญาตปรับหลักเกณฑ์ให้ผู้ยื่นคำขอยืนยันและรับรองคุณสมบัติของตนเองเพื่อเร่งรัดคุ้มครองสิทธิของประชาชนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วหากมีคุณสมบัติดังนี้ ปรับให้ผู้ขอยืนยันและรับรองคุณสมบัติของตนเองแทนการสอบสวนผู้ขอและพยานบุคคลที่น่าเชื่อถือและแทนการส่งไปตรว.จะสอบประวัติอาชญากรรมและตรวจสอบพฤติการด้านความมั่นคงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 1. มีความจงรักภักดีต่อประเทศไทยและเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความประพฤติดีไม่มีพฤติการเป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมหรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขหรือความปลอดภัยของประชาชนหรือความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไม่เคยได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลให้จำคุกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปหากเคยได้รับโทษดังกล่าวต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันที่ยื่นคำร้องเว้นแต่โทษในคดียาเสพติดฐานเป็นผู้ค้าหรือผู้ผลิตต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปียกเว้นสำหรับเด็กที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี บริบูรณ์ 3. ไม่สามารถกลับประเทศต้นทางไม่มีจุดเกาะเกี่ยวใดๆกับประเทศต้นทาง 4. ไม่ปรากฏหลักฐานการมีและใช้สัญชาติอื่น ยกเลิกหลักเกณฑ์เฉพาะกลุ่ม การอนุญาต 1. ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสำนักกิจการความมั่นคงภายในเป็นผู้พิจารณาอนุญาตและออกหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร 2. ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาจังหวัดอื่นนอกเขตกรุงเทพมหานครในอำเภอเป็นผู้พิจารณาอนุญาตและออกหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ราชอาณาจักร 3. อธิบดีกรมการปกครองมีอำนาจดำเนินการทั่วราชอาณาจักร กลุ่มเป้าหมาย บุตรของชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกิดในราชอาณาจักรกลุ่มเป้าหมาย บุตรของบุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานที่เกิดในราชอาณาจักรแต่ไม่ได้สัญชาติไทยเฉพาะชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ 19 กลุ่มไม่รวมชาวต่างด้าวอื่นๆ ปรับให้เป็นบุตรของบุคคลที่ได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติไว้ในอดีตจนถึงปีพุทธศักราช 2542 และที่สำรวจเพิ่มเติมภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดการปัญหาสถานะและสิทธิของบุคคลระหว่างปีพุทธศักราช 2548 พุทธศักราช 2554 เพื่อให้ครอบคลุมการใกล้ๆทุกกลุ่มและสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันตามคุณสมบัติด้านล่าง คุณสมบัติ 1. บิดาหรือมารดาเป็นชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์จะต้องได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติมีเลขประจำตัว 13 หลักตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรและต้องเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 ปีนับถึงวันที่บุตรยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทย 2. ต้องมีหลักฐานการเกิดในราชอาณาจักรไทยและทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติ 3. ต้องไม่ปรากฏหลักฐานการมีและใช้สัญชาติอื่น 4. ต้องพูดและเข้าใจภาษาไทย 5. มีความจงรักภักดีและเลื่อมใสระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 6. มีความประพฤติไม่มีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อความมั่นคงไม่เคยต้องรับโทษความผิดคดีอาญาเว้นแต่ความผิดโดยประมาทหรือลหุโทษหรือถ้าเคยรับโทษคดีอาญาต้องพ้นโทษมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันที่ยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทย คุณสมบัติ 1. บิดาหรือมารดาเป็นบุคคลที่ได้รับการสำรวจจะต้องได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติมีเลขจัดทำทะเบียนประวัติไว้ในอดีตจนถึงปีพุทธศักราช 2542 และที่สำรวจเพิ่มเติมภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดการปัญหาสถานะและสิทธิของบุคคลระหว่างปีพุทธศักราช 2548 พุทธศักราช 2554 2. ต้องมีหลักฐานการเกิดในราชอาณาจักรไทยและมีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติ 3. ให้ผู้ยื่นคำขอยืนยันและรับรองคุณสมบัติของตนเองเพื่อเร่งรัดคุ้มครองสิทธิของประชาชนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วหากมีคุณสมบัติดังนี้ 3.1 ต้องไม่ปรากฏหลักฐานการมีและใช้สัญชาติอื่น 3.2 ต้องพูดและเข้าใจภาษาไทยกลางหรือภาษาถิ่นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในพื้นที่จังหวัดที่เป็นภูมิลำเนาของผู้ขอยกเว้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 7 ปีคนพิการที่มีความบกพร่องทางการได้ยินทางการสื่อสารจิตใจและทางพฤติกรรม 3.3 มีความจงรักภักดีและเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3.4 มีความประพฤติดีไม่มีพฤติการเป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมหรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขหรือความปลอดภัยของประชาชนหรือความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไม่เคยได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลให้จำคุกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปหากเคยได้รับโทษดังกล่าวต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันที่ยื่นคำร้องเว้นแต่โทษในคดียาเสพติดฐานเป็นผู้ค้าหรือผู้ผลิตต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปียกเว้นสำหรับเด็กที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี การอนุญาต 1. ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานคร อายุไม่เกิน 18 ปีผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนเป็นผู้พิจารณาอนุญาต อายุเกิน 18 ปีอธิบดีกรมการปกครองเป็นผู้พิจารณาอนุญาต 2. ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาจังหวัดอื่นนอกเขตกรุงเทพมหานคร อายุไม่เกิน 18 ปีนายอำเภอเป็นผู้พิจารณาอนุญาต อายุเกิน 18 ปีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณาอนุญาตการอนุญาต 1. ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนเป็นผู้พิจารณาอนุญาต 2. ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาจังหวัดอื่นนอกเขตกรุงเทพมหานครนายอำเภอเป็นผู้พิจารณาอนุญาต 3. อธิบดีกรมการปกครองมีอำนาจดำเนินการทั่วราชอาณาจักร เพิ่มเงื่อนไข หากภายหลังปรากฏว่าผู้ได้มาซึ่งสัญชาติไทยคุณสมบัติไม่เป็นไปตามลักษณะหรือหลักเกณฑ์ข้างต้นอาจถูกเพิกถอนคำสั่งทางปกครองในการให้สัญชาติไทยดังกล่าว สามารถถอนสัญชาติไทยของบุคคลดังกล่าวได้โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 17 และมาตรา 18 แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพุทธศักราช 2508 และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องพิจารณาที่ 9 2567 การดำเนินการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายแก่ชนกลุ่มน้อย ออกใบสำคัญถิ่นที่อยู่ รวมระยะเวลาการดำเนินการ 270 วันการดำเนินการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายแก่ชนกลุ่มน้อย ออกใบสำคัญถิ่นที่อยู่ รวมระยะเวลาการดำเนินการ 5 วัน การดำเนินการขอมีสัญชาติไทยของบุตรบุคคลต่างด้าวที่เกิดในราชอาณาจักรแต่ไม่ได้สัญชาติไทย รวมระยะเวลาการดำเนินการ 180 วันการดำเนินการขอมีสัญชาติไทยของบุตรบุคคลต่างด้าวที่เกิดในราชอาณาจักรแต่ไม่ได้สัญชาติไทย รวมระยะเวลาการดำเนินการ 5 วัน โดยสมช.แจ้งว่าหากมีการปรับแก้หลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรแล้วจะมีการกำหนดขั้นตอนและระยะเวลาใหม่เพื่อให้เร่งรัดกระบวนการดำเนินการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่สมช.เสนอและส่งให้กระทรวงมหาดไทยประกาศบังคับใช้ในรายละเอียดไม่น้อยกว่า 30 วันไม่เกิน 60 วัน